สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้เรามาดูแม่เสือสาวยูกิกันนะคะ เสืออาละวาดที่อุดรอีกแล้วค่ะ เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ นี่ขนาดแค่ทำเล่นๆนะคะ ยังไม่ได้แต่งชุดองค์ทรงเครื่องจัดเต็มนะคะ ขนาดทำเล่นๆอีหลายังเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะ ถ้าอยู่บนเวทีจริงๆนี่คือจะเซ็กซี่น่ารักขนาดไหนนะคะ เราไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าเซ็กซี่จริงๆเหมือนที่แอดว่าหรือเปล่านะคะ แล้วมาลัยก็มาแล้วด้วยนะคะ ไม่ใช่มาลัยทิพย์นะคะ มาลัยจริงๆนะคะ มีการทำเหมือนโชว์หน้าเวทีด้วยนะคะ น่ารักกันมากๆเลยนะคะ ทีมวงยูกิแบนด์นะคะ มีทั้งพี่หยกนะคะ แล้วก็พี่ชัดด้วยนะคะนี่อันนี้พี่ชัดนะคะนี่ชัด โอ้เหมือนมาให้รางวัลนักร้องแดนเซอร์นะคะ พวกพี่ๆแดนเซอร์ก็ห้ามกันใหญ่เลยนะคะ กลัวดึงนักร้องสาวของเราลงเวทีนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ วงยูกิแบนด์นี่คือน่ารักทั้งวงเลยนะคะ ทั้งนักร้องแดนเซอร์ แล้วก็อาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ คือเล่นเล่นด้วยกันได้หมดเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ ที่ดูวงยูกิแบนด์ค่ะ
นางเอกสาวผมยาวยูกิเพ็ญผกาสวัสดีค่ะ
อะไรนะอีหยังเกาะอีหยังเกาะ
ฮะ
อะไรใหญ่นะ
เสียงใหญ่เสียงใหญ่
รถขนของใหญ่ เอาเสียงใหญ่เหรอได้ยินว่ารถขนของใหญ่
มีมุกอะไรเนี่ยวันนี้ เล่นกันเองนะอ๋อมีแม่แม่อยู่
ใช่ไหมครับผมทักทายแม่ๆทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะครับผม
ขอบคุณแม่แม่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้ทีมงานอาจารย์ดนตรีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ผ่านทางไลฟ์สดนะครับผม
โอ้มือนี้ไล่เบิดมือยี่หลีตั้งแต่หนูมาเรียนอยู่นี่
ครับผมขอบคุณไปทาง ทุกๆท่านด้วยนะครับที่อยู่
ขอบคุณนะคะ
ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณพ่อตุ้มแม่อุ้มด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ครัวด้วยนะครับ
มาโดน จะวงพอแล้วเนาะ
ขอบคุณบาร์บี้ด้วยนะ บาร์บี้มาว่าขอบคุณนะครับผม
สวยไหมครัวหนองบัวลำพู
บัวลำพู นะฮะ เอามาใหม่ที่ป้ายใหม่หน่อย
อ่ะหนึ่งสองสามแต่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 
เอาเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น แต่
ชมเอ๋ยชมงามอลามเพชรและเป็นวง
ฮะ
ตึงตึง
อะไรเป็นวงนะ
ตึง
แลนเป็นวง วิ่งเป็นวงเหรอ
สักกะเลน
นะฮะเอาต่อเลยนะฮะอาจารย์
เอาต่อเลยครับ
ครับผม ขอเสียงแม่ครัวหน่อยครับ
ขอเสียงเจ๊ส่งหน่อยค่ะ สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินยังไงปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแด แงนเบิ่งองค์หน้าคู่องค์คันคาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงกินแกงเด ใจ พังพัง เอาจู
โอ้นี่แดนเซอร์
วันจริงเต้นแบบนี้นะพี่นะ
ขอแบบนี้เลยใช่ไหม วันจริงขอแบบนี้เลยใช่ไหม
ออกบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนบอกคำแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนพอเสียงจวดจีบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนนบ่แข็งเพื่อนก้อนขี้ข้ามันเสือบ่ได้สาผู้สายอ่อนคำวาจาสักพยายามทำหาก็บอกสัญญาให้เฮาคือ เสียงดังปังดังปังดังปังตะละว่าดังปังที่มาลงบัวบางคนวิ่งสนั่นเสียงดังปังที่มาลงบัวบางคนวิ่งสนั่นหุ่นทะยานไปแต่อยู่หันก็เลยอยากสะสายคือจะอายจูใส่ตั้งใจเจ็บข้างหลายตะละข้างข้างหลายพี่ชายเดินออกเลือกบ่ออกต้องคนเบากับเพื่อนคน ช่วงนี้ผลงานเพลงนี้มอบพิเศษสำหรับคนเซ็กซี่ ขอเสียงนางเจือดาวหน่อยเลย
เสียงอะไรนะ
เจือดาว
นางเสือดาว
เจือดาว
ยกซี่ยกซี่
ฮิฮิ
นั่นเสานั่นเสาเสาอยู่นั่น
เอาเชิญเวทีแหมสมบูรณ์
เอาเหรอ ที่ไหนล่ะมัน
เธอว่า
รัก ให้หลงไหล เธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม ที่ไหนล่ะมัน
เธอว่า
รัก ให้ห ไหล เธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์รัก น่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหมยกพอเป็นหัวใจ ตกตะลึงสะสมเอวแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนให้ฝันระพึงระพันแม่เอ๋ย อยากถูกชิมเนื้อไปชิมด้วยมือของเธอ ถ้าเธอได้โปรดคนนี้ก็คงจะดีไม่น้อย ไม่มีกลอย
โอ้ยกีตาร์ดีจัง
แม่เสือสาว หลังเสือดาวส่งเสียงมาแล้ว ซาร่าครับ ถูกใจตรงนี้นะ โอ้โห
มา ยั่วหน่อยเร็ว
โอ้โห ฮะ
อะไร
มาเบิร์ด
คนชิงลูกมา
เออมาหมดครบทีม
ไอ้หมดพูดเลยยังติดไส้กันอยู่
อารุ่นพี่หยก
มาดื่มมาดื่ม
ยกมานี่ยกมานี่
เห็นอะไรเลยอันนี้
ถ้าเกิดว่าถึงบ้านถ้าเกิดว่าไม่ดึกมากก็มานะเดี๋ยวโทรหาอีกที
เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรัก
โอเคนะ
ให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาว ในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหมอยากว่าเป็นคนไทย
ตะลึงสะสมบอกเอวแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนให้ฝันระพันระพันนะ
อยากถูกชิมเนื้อไปชิมด้วยมือของเธอ ถ้าเธอได้โปรดคนนี้ก็คงจะดีไม่น้อย ไม่กลอย ตกตะลึงสะสมอกเอวแม่ เย้ายวนชวนให้ฟังระพึงระพันแม่ แค่ถูกชิ้นเนื้อไปชิ้นในมือของเธอ ถ้าเธอได้โปรดอย่างนี้ก็คงจะดีไม่น้อย ไม่มีวันรอ แม่เสือสาว ตกตะลึงสะสมอกเอวแม่ เย้ายวนชวนให้ฟังระพึงระพันแม่ อย่าถูกชิ้นเนื้อไปชิ้นในมือของเธอ ถ้าเธอได้โปรดอย่างนี้ก็คงจะดีไม่น้อย ไม่มีวันรอ แม่เสือสาว ถ้าน้องได้พบเห็น
ไป
แม่เนื้อเย็น ต้องพ่ายแพ้ ถูกหลอกลวงแล้วปล่อยลอยแพ
เอา
ใจดวงนี้ก็ไม่จำใจดวงนี้ก็ไม่จำเจ็บซ้ำๆก็ไม่กลัว
อะไรอะไรจางๆนะ
ใจดวงนี้ก็ไม่จำใจดวงนี้ก็ไม่จำ
อ๋อ เอาไม่ได้ปะ เอาไม่ได้
ฉันตอบมันต้องการ
อะไรจางๆนะ บีบีครับ